Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด S เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวสภาพสวยๆ เดิมๆ ที่สำคัญเลขไมล์แสนสามเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ อุปกรณ์อยู่ครบเลย service book ยังอยู่เลยนะครับ ใครสายเกียร์ธรรมดา คันนี้บอกเลยคุ้มแน่นอนครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถเก๋งเกียร์ธรรมดากันบ้างนะครับ ที่บอกเลยว่าตัวแรงแน่นอนนะครับ กับเจ้าคันนี้เลย Honda Civic FB นะครับ หนึ่งจุดแปด S นะครับ เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ พร้อมกับ ใครดูคลิปนี้นะครับ มีโปรมาแจกกันนะครับ แคปไปรับนะครับ โปรฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนนะครับ ฟรีค่าดำเนินการนะครับ ฟรีประกันภัยนะครับ ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ ของเหลวทุกอย่างจัดการให้หมดนะครับ โอ้โห ใครได้โปรนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของรถกันต่อเลยดีกว่าว่าคันนี้สเปคอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้ เอฟ บี โฉมนี้ก็คือในส่วนของตัว หนึ่งจุดแปด เกียร์ธรรมดาก็คือเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยอ่ากระจังหน้านะครับโฉมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เป็นโฉมแบบนี้โครเมียมอะไรต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลย แล้วก็คันนี้บอกไว้อย่างหนึ่งว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น เท่านั้นเองนะครับ รถประมาณ สิบ ปีนะครับ แล้วก็มือเดียวใช้คนเดียวไมล์ประมาณนี้ตกปีละประมาณ หมื่นสามพัน เท่านั้นเองก็คือไม่เยอะเลยนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้ก็ถือว่าตามอายุการใช้งานนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของอื่นๆสีก็คือมาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อาจจะมีร่องรอยกันนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานแต่ว่าอื่นๆก็คือเดิมๆ แล้วก็พวกโคมไฟอะไรต่างๆนี่นะครับกรอบก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่มีขุ่นไม่มีมัว แล้วก็ในส่วนของอ่าลูกแก้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็หลอดด้านในเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ก็คือไฟสีส้มๆนั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้ไฟตัดหมอกก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนร่องรอยก็อย่างที่บอกครับ ก็มีกันนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานแต่รถปีนี้สภาพนี้นะครับ แล้วก็ความเดิมๆนะครับ รถบ้านมือเดียวแบบนี้คันนี้รอยนิดหน่อยนี่ราคานี้คุ้มแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของห้องเครื่องด้านในกันต่อว่าคันนี้ห้องเครื่องด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ นี่ ในส่วนของสภาพภายในนะครับ ห้องเครื่องคันนี้ก็คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ คือบอกเลยว่าแรงๆไปเลย แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับของ Honda นี่บอกเลยว่าคันนี้ขับดีขับแรงแน่นอนใครที่สายแบบว่าเกียร์ธรรมดาด้วยและอยากได้รถที่แบบว่าขับสนุกเนี่ยคันนี้จัดไปได้เลยนะครับ ขับมันแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เรามีรับประกันนะครับ ในส่วนของเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับ ก็คือมีแถมไปให้เลยนะครับ ตรงนี้ลูกค้าออกรถไปไม่ต้องกลัวเครื่องยนต์อะไรต่างๆ มีปัญหาเลยนะครับ รับประกันกว่า หนึ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แบตเตอรี่อะไรต่างๆ มีการเช็คให้ก่อนออกอยู่แล้วนะครับ โอเค มาแล้วก็ดูในส่วนของภายในอะไรกันต่อนะครับ รถของเราเนี่ยมีรับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดี ซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ดูอย่างพวกนี้นะครับ เบ้าโช้คนะครับนี่ซีลด้านในนะครับ รอยเม็ดอาร์คนี่นะครับซีลด้านในนะครับ ก็คือซอกในเดิมๆนะครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอนนี่นะครับ คานด้านหน้านะครับ นี่รูกลมๆนะครับนี่เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบอ่ะฝั่งนี้นะครับ ในส่วนของด้านในเบ้าโช้คด้านซ้ายนะครับ นี่ซีลด้านในเดิมๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครับนี่ซอกด้านในนะครับ ก็คือโอ้โหคันนี้คือเดิมๆมากๆนะครับสำหรับสภาพคันนี้อ่ะสำหรับห้องเครื่องมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับ ว่าคันนี้ด้านข้างเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาดูออปชันกันด้วยว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ โอเคมาดูสีอะไรต่างๆอ่ะตรงนี้มีตำหนินิดหน่อยเราแจ้งเลยนะครับ นี่ มีสีลอกๆกันนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานครับ ตรงไหนมีเราก็ชี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ด้านข้างก็ถือว่าสภาพโอเคนะครับ ไฟอะไรต่างๆ ก็ยังถือว่าใสอยู่ไม่มีแตกหัก แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับ คันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ เดิมๆมาเลยนี่คันนี้ขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า นั่นเองนะครับ ก็คือได้แบบนี้ไปเลย และที่สำคัญคันนี้นะครับ ยางเนี่ยคุ้มแน่นอน เพราะว่าเป็นยางมิชลินนะครับ คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ก็คือลูกค้าได้รถคันนี้ไปเนี่ยกับยางมิชลินปี ยี่สิบสอง แบบนี้บอกเลยว่าดอกยังเหลือเยอะๆเลยนะครับ ได้ไปราคานี้โคตรคุ้มนะครับ โอเค มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับ อื่นๆก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรบ้างในส่วนของขอบประตูนะครับ นี่อ่ะให้ดูภายในกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยครึ่งหนึ่งจะเป็นสีเบจนั่นเอง แล้วก็พวกเบาะนะครับ นี่ก็จะเป็นเบาะผ้าสีเบจแบบนี้นะครับ นี่โอ้โหสภาพเบาะคือโอเคมากๆนะครับ นี่อะไรต่างๆก็ใช้ได้หมดนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราพาดูในส่วนของด้านในกันต่อนะครับ ว่าข้างในมีออปชันอะไรบ้างนะครับ โอเคครับผมมาถึงด้านในอย่างแรกให้ดูกันก่อนก็คือคันนี้กุญแจมาสองดอกนะครับ ก็คือเป็นกุญแจรีโมททั่วไปนะครับ ก็ล็อกรถปลดล็อกกดรีโมทได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทให้ดูในส่วนของเลขไมล์กันด้วยนะครับ ว่าคันนี้ไมล์แสนสามจริงหรือเปล่านะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสตาร์ทขึ้นมาแล้วอ่ะโอเคครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ นี่หันมาดูได้เลยนะฮะก็คือนี่เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็นะแวะให้ดูตรงนี้กันด้วยเลย พวกหน้าปัดหน้าจออะไรต่างๆ ก็คืออยู่สวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้คือแบบอื้อหือ คุ้มมากกับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้แบบหน้าจอมี สอง ชั้นอะไรเงี้ย แล้วได้เป็น Civic ไปราคาเนี้ยคุ้มแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของอื่นๆนะครับ พวงมาลัยก็ สาม ก้านทั่วไปอย่างนี้นะครับ ร่องรอยก็มีนิดหน่อยนะครับ แถวแถว multifunction แต่ว่ากดปุ่มเปลี่ยนมงเปลี่ยนโหมดอะไรต่างๆ พวกนี้ใช้ได้ปกตินะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนเพลงใช้ได้แล้วนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็อ่ะในส่วนของวิทยุนะครับ ก็จะเป็นวิทยุทั่วไป เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ใส่แผ่น ซี ดี ได้นะครับ มีช่องเสียบอ่า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี อยู่ที่ด้านในนะครับ แล้วก็ถัดมาในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระบบ แอร์ นะครับ ก็เป็นทั่วไปนะฮะ manual ปรับมือแบบนี้นะครับสำหรับตัวเริ่มแต่ก็ออปชันประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วด้านล่างก็นี่นะครับ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้แล้วก็ power outlet ชาร์จไฟอะไรต่างๆ ก็ใช้ได้ตรงนี้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวเกียร์อ่ะให้ดูกันหน่อยนะครับ ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์กระปุกนะครับ อย่างที่เราเรียกๆกันหัวเกียร์ก็อยู่ในสภาพที่โอ้โหใหม่กริบมากๆนะครับ อุปกรณ์ที่เหลืออื่นๆนะครับ พวกช่องวางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็ที่พักแขนอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ก็อยู่ครบนะครับอ่าสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้รถเกียร์ธรรมดาแล้วเป็น Civic นะครับ เครื่อง พันแปดร้อย แรงๆ อะไรแบบนี้คันนี้ราคานี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน แล้วก็อย่างที่เราบอกว่าคันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับ รถสภาพแบบเดิมๆมากๆ แล้วก็นี่นะครับ ให้ดูนี่ พวกอุปกรณ์นะครับ service book อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยต่างๆก็คือแบบว่าอยู่ครบๆเลย ใครอยากได้รถแบบว่าเดิมๆอุปกรณ์ครบๆนะครับ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของสภาพรอบคันกันต่อนะครับ ว่าคันนี้ร่องรอยอะไรยังไงบ้างนะครับ ไปเลย โอเคครับ มาเดี๋ยวเราพาดูในส่วนของสภาพรอบคันกันหน่อยนะครับ ว่าคันนี้ยังไงบ้างนะครับอ่ะให้ดูกันอย่างแรกเลยนะครับเม็ดอาร์คเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันทุกขอบประตูเลยนะครับ นี่ขออนุญาตแกะนะฮะนี่นะครับ ดูได้เลยว่ากลมๆคมๆอยู่นะครับรถไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ ไม่มีชนเข้าด้านข้างมานะครับ นี่รอยเม็ดอาร์คก็คือยังเรียงกันอยู่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับอ่าโอเคครับผมอ่าแล้วก็นี่ให้ดูรอยน็อตด้านในนะครับ ซอกด้านในนี่นะครับน็อตอยู่เดิมๆนะครับ ไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ นี่รอยน็อตนะครับ อยู่เดิมๆครบๆเลยนะครับ สติกเกอร์เติมลมยางอะไรต่างๆ ก็ยังอยู่นะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราพาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับสำหรับด้านหลังกันบ้างนะครับอ่าให้ดูสภาพเบาะด้านในก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือเป็นเบาะผ้าสีเบจเหมือนกันนะให้ดูนะครับ พวกแผ่นรองอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสภาพเบาะก็ไม่ได้มีร่องรอยฉีกขาดชำรุดแต่อย่างใดนะครับ กับรถปี สองพันสิบสอง นะครับ รถ สิบ กว่าปี แต่สภาพแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก พวกเนี่ยขอบประตูแผงประตูอะไรต่างๆนะครับ นี่ลองดูได้เลย ปุ่มเปิดอ่ากระจกอะไรพวกนี้พับกระจกมือเปิดอะไรเงี้ยยังอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับ ไม่ได้มีร่องรอยอะไรเยอะ แล้วก็อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ นี่แน่นมากครับนี่เดิมๆนะครับนี่ไล่ตามแนวมาได้เลยนะครับ คมๆนะครับนี่ โอเค ฟึบอ่าก็ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ อยู่เดิมๆนะครับนี่แต้มสีนี่แหว่งแหว่งแบบนี้นะครับนิดนึงนะครับนี่เราจะเป็นสีเทาๆนะครับดูไม่ตรงกันแบบนี้ก็คือถูกต้องเลยนะครับรถเดิมๆนะครับ โอเคมาเดี๋ยวให้ดูในส่วนของโฉมด้านหลังกันด้วยอ่าคันนี้นะครับ เอฟ บี ไฟท้ายก็จะเป็นโฉมประมาณนี้นะครับแล้วก็คันนี้ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยมาแล้วสองจุดนะครับใครที่แบบว่าบ้านค่อนข้างแคบหรือว่าเวลาถอยเข้าต้องถอยให้ชิดๆลึกๆเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็ช่วยได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราพาเปิดในส่วนของด้านท้ายให้ดูนะครับวิธีเปิดก็นี่เลยกดที่กุญแจรีโมทนะครับรูปฝาท้ายอย่างนี้กดค้างไปนี่นะครับเปิดได้เลยโอเค มาดูในส่วนของด้านหลังก็เก็บของก็ได้เยอะในระดับหนึ่งนะครับที่เป็น Civic นะครับนี่อุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับล้ออะไรนะครับประแจแม่แรงถ้าอะไรมีไม่ครบเดี๋ยวเราเอามาใส่ให้อยู่แล้วนะครับแต่ตรงนี้เราอยากให้ดูในส่วนของซอกด้านในมากกว่านะครับเนี่ยซีลด้านในสีขาวๆนะครับก็คือยังเดิมๆนะครับรถไม่ได้มีชนท้ายเข้ามานะครับแนวซีลด้านหลังเนี่ยก็คือยังเดิมๆอยู่นั่นเองนะครับอุปกรณ์พวกแผ่นไม้อะไรพวกนี้ก็คือยังอยู่ครบๆเดิมๆแบบนี้นะครับอ่าก็ถือว่าสภาพโอเคเลยแล้วก็นี่นะครับซีลด้านในให้ดูกันนะครับอาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารถจอดในส่วนของด้านหน้าถนนอาจจะมีฝุ่นแต่ว่าตรงนี้นี่ให้ดูพวกซีลด้านในนะครับเนี่ยแนวด้านในก็คือรถฝาเดิมๆนะครับไม่ได้มีชนหนักเข้ามาแน่นอนนะครับ นี่ ไล่มาเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับเนี่ยพวกเม็ดอาร์คนะครับซีลซอกด้านในก็เดิมๆนะครับ โอเคมาแล้วเดี๋ยวเราพาดูฝั่งนี้กันต่อเลยนะครับนี่ มาประตูฝั่งนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเปิดเม็ดอาร์คให้ดูกันนะครับจะได้ดูทุกประตูนะครับนี่ นี่รอยเม็ดอาร์คนะครับก้มคมสวยๆเดิมๆนะครับ นี่แต้มสีที่แหว่งเมื่อกี้นะครับสองฝั่งเหมือนกันนะฮะ เดิมๆแน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวโน้ตลองเข้าไปนั่งด้านในให้ดูนิดนึงนะครับว่า ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยมันกว้างไหมนะครับสำหรับ Civic คันนี้อันนี้เบาะด้านหน้าเราเถิบถอยหลังมาสุดเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับในส่วนของพื้นที่อันนี้คือข้างหน้าก็เอนมาค่อนข้างเยอะถามว่าข้างหลังนั่งเนี่ยก็คือโอเคนะครับสบายเลยนะครับไม่ได้แบบว่าอึดอัดแต่อย่างใดเลยรถเพราะว่ารถเนี่ยช่วงค่อนข้างยาวแล้วก็ค่อนข้างสูงนะครับเวลานั่งหลังเนี่ยคือสบายๆเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับ ที่พักแขนอะไรพวกนี้ก็คือยังใช้งานได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วางของอะไรไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ก็เรียกว่าถ้านั่งกันไปเป็นครอบครัวสัก สี่ คน ห้า คนอะไรเงี้ยขับไปเที่ยวกันนี่คือแบบสบายแน่นอนขับไม่มีเมื่อยด้วยเพราะว่ารถเนี่ยเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับ ขับกันแบบว่าแป๊บเดียวถึงแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าคนขับเนี่ยแรงขนาดไหนนะครับ โอเคสำหรับภายในประมาณนี้เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของฝั่งห้องโดยสารนะครับ ผู้โดยสารด้านข้างกัน โอเคครับผมมาดูในส่วนของภายในในส่วนของฝั่งคนนั่งด้านข้างนะครับ พวกคอนโซลหน้าอะไรต่างๆ ช่องแอร์เนี่ยนะครับ ไม่มีแตกหักชำรุดอะไรต่างๆนะครับ สภาพคือแบบสวยมากไร้รอยเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ พวก service book อย่างที่หยิบให้ดูเมื่อกี้ก็คืออยู่ครบลิ้นชักเก๊ะอะไรใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็สภาพเบาะฝั่งนี้อ่ะให้ดูหน่อยนะครับ เบาะผ้าเหมือนกัน ไม่ได้มีรอยยับหรืออะไรเลยคันนี้คือเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลมาค่อนข้างดีมากๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เหมือนเดิมเม็ดอาร์คนะครับ เปิดกันให้ดูนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ตรงกันทุกแนวนะครับ โอเคครับอ่าเก็บนะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านข้างนี่นะครับ แผ่นเพลทนะครับ นี่เดิมๆนะครับ ยังอยู่ แล้วก็พวกรอยน็อตนะครับ ไม่มีขยับเลย ประตูไม่มีถอดมานะครับ คันนี้สภาพแบบนี้บอกเลยคุ้มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับ Honda Civic FB นะครับ รุ่น หนึ่งจุดแปด เอส ตัวเริ่มต้นเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ก็ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบสอง ย้ำเลยว่าคันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ก็คือตกต่อปีเนี่ยวิ่งปีละ หมื่นสามพัน เองนะครับ บอกเลยว่าสภาพเดิมๆ สวยๆ แบบนี้กับรถบ้านมือเดียวใครชอบนะครับ เกียร์ธรรมดาเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ก็มาจัดกันได้เลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถแคปคลิปนี้ส่งให้กับแอดมินของเราได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอดหรือโทรเบอร์โน้ตได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับ หรือว่าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้รถแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ไว้ แล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ อยากดูรถแบบไหนผ่อนเท่าไหร่ก็แจ้งโน้ตมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้โน้ตก็ต้องขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ